สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อ้อยจะมาพูดถึงละครเย็นก่อนข่าวที่ให้คุณผู้ชมเลือกชมกันได้ค่ะสำหรับละครล็อตถัดไปนะคะของช่อง3ช่อง7แล้วก็ช่องวัน31เรามาชมกันค่ะว่ามีเรื่องอะไรกันบ้างค่ะ ช่อง7ค่ะก็ถือว่าเป็นการโปรโมทมาสักพักใหญ่แล้วนะคะสำหรับละครที่มีวลีเด็ดของเรื่องคือแม่มาแม่มาในละครเรื่องธิดาวานรค่ะซึ่งก็เตรียมลงจอให้เราได้ชมกันต่อจากละครเรื่องสุสานคนเป็นนะคะโดยเริ่มตอนแรกเย็นวันพุธที่ 20 ตุลาคมนี้ค่ะ แฟนๆที่รอคอยก็จะได้ชมความน่ารักของนางเอกน้องใหม่แก่กองอย่างน้องปิ่นชรินพรกันได้นะคะมาในบทของเอียวดีค่ะหรือแมงกะเรียนั่นเองค่ะพบกับเมฆจุติค่ะที่จะมาในบทของพนาชายหนุ่มผู้รักการผจญภัยค่ะที่ทำให้เขาได้มารู้จักเธอแล้วก็สอนให้เอียวดีน่ะใช้ชีวิตแบบมนุษย์ปุถุชนทั่วไปค่ะก็ประมาณนั้นนะคะ เราก็มารอชมความน่ารักของคู่พระนางกันได้ทางหน้าจอช่อง 7 SD นะคะโดยเริ่มตอนแรกเย็นวันพุธที่ 20 ตุลาคมเวลา 6:45 น.ค่ะ ส่วนทางช่อง 3 ค่ะก็มีละครเรื่องนางฟ้าอสูรค่ะซึ่งก็จะมาออกอากาศต่อจากละครเรื่องอีสาวอันตรายนะคะโดยเริ่มตอนแรกเย็นวันอังคารที่ 19 ตุลาคมนี้เวลา 1 ทุ่มตรงค่ะ ในส่วนของละครเรื่องนางฟ้าอสูรค่ะก็ถือว่าปิดกล้องมานานพอสมควรแล้วนะคะก็จะได้นำมาออกอากาศสักทีค่ะสำหรับละครเรื่องนี้นะคะซึ่งนำแสดงโดยแม็กประวิทย์แล้วก็แจ็กกี้ชาครีนค่ะเป็นเรื่องราวของหนุ่มเลือดน้ำเค็มค่ะที่มีชีวิตอยู่กับท้องทะเลแต่มีเหตุให้ต้องไปจับตัวสาวสวยรวยทรัพย์ลูกสาวมหาเศรษฐีเพื่อมาต่อรองทวงความยุติธรรมและเมื่ออยู่กันไปนานวันเข้านะคะความดีค่ะก็เริ่มทำให้จากความโกรธเกลียดของสาวสวยนะคะก็แปลเปลี่ยนมาเป็นความรักได้อย่างไรนะคะแฟนๆละครช่อง3ก็ต้องมารอติดตามชมกันได้ค่ะ และสำหรับละครช่องวัน31ค่ะตอนนี้ก็ออกอากาศไปได้ตอนหนึ่งแล้วนะคะสำหรับละครเรื่องภูผาผีคุ้มค่ะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี้นะคะสำหรับละครเรื่องภูผาผีคุ้มนะคะนำแสดงโดยเพชร โบรานินแล้วก็สไมล์ ภาลฎาค่ะเป็นเรื่องราวของผานะคะที่เป็นพระเอกของเรื่องค่ะที่มีความสามารถในการมองเห็นวิญญาณได้ก็คือมีสัมผัสพิเศษตั้งแต่เด็กๆนั่นเองค่ะแล้วก็มีเหตุให้ทำให้เขาเนี่ยต้องพลัดพรากจากบ้านเกิดเมืองนอนมาตั้งแต่เด็กๆนะคะแบบแทบจะเอาชีวิตไม่รอดเลยนะคะแต่ว่าโชคดีค่ะที่ได้ภูตผีทั้ง8ตนค่ะที่ถูกจองจำให้ต้องมาเฝ้าสมบัติในหุบเขานานนับร้อยปีเลยนะคะมาช่วยชีวิตแล้วก็คอยดูแลถ่ายทอดพลังวิเศษให้มากมายและเมื่อเขาเติบโตขึ้นมาค่ะเขาก็ต้องการที่จะตอบแทนบุญคุณภูตผีเหล่านี้ที่เลี้ยงเขามาทำให้เขาต้องอาสา ออกเดินทางผจญภัยเพื่อตามหาเจ้าของสมบัติแห่งนี้นะคะ เพื่อที่จะมาปลดปล่อยวิญญาณให้ได้ไปผุดไปเกิดนะคะ ก็จะมีการผจญภัย และก็ต้องพบเจออุปสรรคต่างๆมากมายค่ะ และจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็ต้องติดตามกันต่อในละครเรื่องภูผาผีคุ้ม ได้ทางหน้าจอช่องวัน31 เวลา 1 ทุ่มตรงนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสค่ะ และนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นละครเย็นก่อนข่าวนะคะ ของทั้งช่องหลัก 3 ช่องนะคะกับ 3 เรื่องค่ะ ที่คุณผู้ชมเลือกชมกันได้นะคะ ว่าชอบเรื่องไหน หรือรอชมเรื่องอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ค่ะ ชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ